สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ทีเด็ดมวยเจ็ดสีครับ อาทิตย์นี้ เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ ชกกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ ทั้งสี่คู่เราก็มีข้อมูลทรงมวย เป็นที่เรียบร้อยครับ ไปเริ่มกันที่คู่เอกครับ เรามาวิจารณ์คู่เอกก่อนครับ เป็นการพบกันระหว่างเดโช ปอบริลักษ์ พบกับเพชรมรกต ศิษย์นายกทวีตพงศ์พิกัดคู่นี้ พิกัดคู่นี้ชกกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มวยคู่นี้นี่ เดิมทีนี่เดิมทีวิจารณ์ไว้ที่เพชรมรกตนะครับ วันนี้จากการฟิตซ้อมดูจากเวทน้ำหนักและทรงมวย การผ่านมวยนี่เพชรมรกตก็ดูดีกว่านะ นิดหน่อย เดโชนี่แรงขึ้นมาหลังๆแรงขึ้นมา หลังจากที่ขึ้นชั้นสองสองรอบไม่สำเร็จนะ แพ้บุญชนะ นายกเอท่าสารามา วันนั้นจำไม่ผิดว่าชิงแชมป์หรือเปล่าที่ราชดำเนิน แล้วล่าสุดก็ชิงแชมป์ที่ช่องเจ็ดสีแพ้เพชรสมานเนี่ย มีลุ้นนะ แพ้แบบมีลุ้นนะแพ้แบบไม่ขาดมาก ส่วนเพชรมรกตเนี่ย ลุ่มๆดอนๆ การผ่านมวยดี ดีกว่านิดนึงครับ ทรงมวยประเภทถนัดวงนอก วงในได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนเดโชเนี่ย วงนอกก็ประเภทโยนหินถามทาง ส่วนวงในนี่เกาะได้รัดได้นี่ตีตัวเดียวครับ วันนี้เปลี่ยนใจไปที่เพชรมรกเอเปลี่ยนใจไปที่เดโชนะครับ คู่เอกนี่ฟันธงไปที่เดโชครับ ส่วนคู่ต่อมารองคู่เอกครับ เป็นการพบกันระหว่างหยกคีรีสอเพชรจำรัด พบกับเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีตพงศ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มวยคู่นี้หยกคีรีก็ประเภทมวยเข่า เดินหน้าคว้าปั้มรัดมัดตี ส่วนเพชรมรกตประเภทถนัดวงนอก แข้งหนักหมัดหนัก ประเภทตามเสียงเชียร์ครับ มวยคู่นี้นอกกับใน คู่นี้บทเบียดเสียดสีกันทีต่อทีแล้วนี่ ยังชอบไปที่หัวจิตหัวใจของเพชรมรกตไอ้เพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับ คู่นี้ฟันธงไปที่เพชรพฤหัสครับ ต่อมาคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างฤทธิชัย ปอพินพัฒน์พบกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มวยคู่นี้ ฤทธิชัยนี่ชกอยู่เป็นประจำครับ ประเภทอ่อนนอกแข็งใน ชกไฟล่าสุดกับ ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เนี่ย นึกว่าจะไม่มาแล้วดู มีอยู่ช่วงหนึ่งยกสามนี่เหมือนจะทิ้งตัวครับแต่จิตใจนี่ดีมาก อ่อนนอกแข็งแข็งในสมชื่อ ส่วนเด่นพยัคฆ์นี่ มวยเข่าฝีมือดีมวยเข่ามีหมัดมีศอกคมทุกลูก แต่ หยุดไปนานนี่หยุดไปนานวันที่แพ้น็อกเพชรลีลาเอ็มยูเดนเนี่ยหยุดไปเลยไม่ได้ชกเลย น่าจะเดือนกุมภานะตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ย มีนา เมษาพฤษภาเนี่ยสามเดือนเศษๆเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาชกเพิ่งจะได้ต่อยเพิ่งจะมีรายการ คู่นี้ เรทเปิดเสมอ เรทเปิดเสมอ เด่นพยัคฆ์ อ๋อคู่รองลืมลืมบอกเรทนะคู่รองนี่ เป็นหยกคีรีต่อสิบเอ็ดแปดนะ ลองลองเพชรพฤหัสนะ ส่วนคู่คู่ที่สองเนี่ยเรทเปิดเสมอเด่นพยัคฆ์ มวยคู่นี้นะแนะนำให้ลองไปที่ฤทธิชัยครับ ซื้อซื้อร่างกายครับ ร่างกายเคลื่อนไหวบ่อย ชกสม่ำเสมอครับอ่า ต่อมาคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งเป็นแมนยูสิทธิ์เจนิ่มพบกับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวัน พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ มวยคู่นี้ทรงคล้ายๆกันครับประเภทเตะต่อยคล้ายกันมาก แต่ลูกผิวลูกหลักเหลี่ยมเนี่ย พยัคฆ์เมคินจะดูดีกว่าแต่ลูกหนักแรงแข็งแรงจะอยู่ที่ แมนยูครับ ทีต่อที ทีต่อทีพอๆกัน เรทเปิดมาที่แมนยูต่อห้าสี่ มวยคู่นี้ ก็ ชอบไปที่ แมนยูครับ หนักแรง หลักเหลี่ยมไม่เท่าไหร่แต่ทีต่อทีชัดเจนกว่าครับ และ ชกสม่ำเสมอช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดีด้วยครับ อ่าเรามาดูมวย สามดาวประจำอาทิตย์นี้ครับ มวยสามดาวประจำอาทิตย์นี้ออกไปที่ เดโชครับเดโชปอบริลักษ์ครับเป็นมวยสามดาวประจำอาทิตย์นี้ครับ อ่า นั้นทั้งหมดนี้ก็ข้อมูลเบื้องต้นก็มีแค่นี้ครับพรุ่งนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ